เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมโจ๊บนะครับแล้วเราก็อยู่ในเกม Epic Seven นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับที่มีคำถามกันมาอย่างเยอะมากนะครับว่าไอ้เจ้าโสมแดงแล้วก็โสมขาวโสมดำเนี่ยเราหาจากที่ไหนได้บ้างนะครับ นี่ครับอันนี้โสมขาวนะครับมีโสมแดงแล้วก็จะมีโสมดำอีกนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเราสามารถที่จะไปหาได้จากไหนนะครับโอเคก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้เจ้าโสมพวกนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรซึ่งมีประโยชน์ในการที่จะเอาไว้สำหรับอัปเกรด skill เองนะครับนี่ผมนี้กดเข้าไปปุ๊บ นี่ครับ skill แต่ละ skill เนี่ยก็จะมีการใช้โสมที่แบบว่าใช้ตั้งแต่โสมขาวโสมแดงแล้วก็มาโสมดำนะครับโสมดำนี่ก็จะหายากสุดแรงสุดๆนะครับนี่ผมอัพมายันเวล4แล้วนะครับพอเวล5ก็ต้องใช้โสมดำนะครับในการอัปเกรดนั่นเองถ้าเกิดเป็นอันอื่นก็จะเป็นโสมแดงบ้างโสมขาวบ้างอะไรอย่างนี้นะครับนี่ครับมันมีประโยชน์ในการใช้อัพ skill นั่นเองนะฮะมาเริ่มต้นกันด้วยเจ้าโสมขาวกันก่อนครับว่าหาจากไหนได้บ้างจุดแรกที่เราจะต้องหาเลยคือนี่ครับ ในร้านค้า โสมขาวเราสามารถที่จะหาได้จากร้านค้านะครับเรียกได้ว่าทุกครั้งเนี่ยที่มัน delay เสร็จอะหรือว่าคุณเจอว่ามันให้ซื้อได้ให้ซื้อไปเลยนะครับด้วยไอ้เจ้านี่ผลึกสีเขียวนี่นะครับผลึกเขียวซื้อเลย แล้วก็ ตรงนี้อีกครับ นี่เป็นแต้มของ PVP นั่นเองนะครับเมล็ดเอาไว้สำหรับปลูกต้นโสมนะครับใน shop เนี่ยจะมีให้เราซื้อได้2ครั้งก็คือไออันนี้นะครับกับอันนี้ก็เท่ากับว่าเราได้มา2ต้นแล้วนะครับ2ตัวแล้วเรียกง่ายๆ จากนั้นนะครับเข้าไปที่กิลนะฮะนี่ที่กิลก็จะมีร้านค้าที่สามารถที่จะซื้อเจ้าเมล็ดเอาไว้ปลูกได้นี่ครับอีก1เม็ดก็รวมเป็น3แล้วนะครับตอนนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยพวกเราโสมบางอย่างก็จะสามารถที่จะสามารถแลกได้ตามพวกอีเวนต์ต่างๆเช่นอีเวนต์พวกนี้นะครับก็จะมีพวกเมล็ดพันธุ์ให้เราสามารถที่จะแลกได้นะครับทำกิจกรรมแลกได้ต่างๆพวกนี้รวมถึงในโหมด Abyss นะครับ Abyss เนี่ยก็จะมีหลายชั้นมากๆนะครับซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีต้นโสมให้เราด้วยถ้าเกิดเราผ่านอย่างเช่นบางชั้นอย่างเช่นชั้นไหนดีนะนี่ชั้นนี้ชั้นที่40ก็จะมีไอ้เจ้าโสมแดงให้2ตัวนะครับนี่ย้อนลงไปสิ นี่ครับชั้นที่25ก็จะมีเมล็ดพันธุ์ให้ทั้งหมด3เมล็ดด้วยกันนะครับนี่ประมาณนี้เป็นต้นครับต่อมาเราไปดูส่วนอื่นกันว่าเรียกว่าเป็นจุดสุดท้ายแล้วกันก็เข้าไปในโหมด Adventure นะครับผจญภัยให้เราไปคลิกที่ map ที่3นะครับไปที่ map 3เลย ปึ๊บ แล้วก็ให้เราเนี่ยเปลี่ยนระดับจากระดับแบบว่าดาวแดงเนี่ยเป็นดาวขาวนะครับคือ normal นั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องมาที่เมืองนี้นะครับเมือง3 4นะครับที่เป็นทางแยกๆกันเยอะเนี่ย เข้าไปแล้วมันจะมีร้านแลกเปลี่ยนให้เรา เราก็เดินมาเรื่อยครับตอนนี้เดินมาเดินมาเดินมาพอถึงทางแยกปุ๊บเราก็ขึ้นไปทางข้างบนนะครับ นี่ตัว N ขึ้นไปเลย เราจะเจอเจ้าร้านค้าอยู่ข้างหน้าแล้วนี่หยุดเบรกปุ๊บเป็นเจ้าเหมือนกับเป็นกอบบินใช่ไหมนี่ ดูไปเห็นไหมครับ ก็จะมีเจ้าโสมแดงแล้วก็โสมดำเนี่ยให้เราแลกซึ่งการจะแลกโสมแดงได้ก็ต้องใช้เจ้าโสมขาวทั้งหมด5ตัวด้วยกันนะครับเยอะมากๆนะครับ <laughs> แล้วการที่จะแลกเจ้าโสมดำ1ตัวก็ต้องใช้โสมแดงหมด5ตัวนะครับก็เยอะมากๆเรียกว่าเยอะมากๆครับใช้โสมขาวประมาณ25ตัวนะครับในการแลกโสมดำ1ตัว นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการที่จะไปค้นหาว่าไอ้เจ้าร้านค้านี้มาจากไหนแล้วก็สามารถที่จะแลกกับจุดไหนบ้างนะครับสำหรับพวกโสมดำโสมแดงเดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่งลืมพูดไปเลยรวมถึงไอ้เจ้าเมล็ดต่างๆนะครับเมล็ดโสมขาวเนี่ยเราสามารถที่จะไปหาได้จากในการผจญภัยนะครับซึ่งเมื่อเราผ่านด่านแบบดาวครบอะครับครบกี่ดาวอย่างที่มันว่าเนี่ยก็แจกเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับสำหรับเอาไว้ปลูกเจ้าโสมขาวนั่นเองนะครับนี่ แต่ใน map ก็จะมีให้ทุก map เลยนะครับสำหรับ map ที่เป็นระดับยากนะระดับ world เนี่ย นะครับก็จะมีหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมติดตามStepPLAYของเราด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากแชร์กันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโจ๊กขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับในเกมหน้าบ๊ายบายครับ